ตอนนี้เราก็ถึงตลาดหอการ แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปนู่นนี้เราก็มาถึงที่ตลาดหอการแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คือทุกคน เราจะบอกว่า น้องเสื้อน่ารักมากเลย คือนานๆทีเราก็จะได้มาเดินตลาดนะคะทุกคนเพราะว่า อยู่ที่นี่ค่ะมีเสื้อผ้าสวยๆแล้วก็ของสวยๆเยอะมากเพราะว่า แล้วเราก็ชอบช็อปนะคะทุกคนไปดูทางโน้นคือกางเกงคือแบบสวยมากแล้วถูกดีมาก เราไปดูกันต่อเลยทุกคน ที่ตลาดได้ยินไหมโอเคได้ยินก็คือที่ตลาดนี้เนาะมันก็จะมีแบบเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะมากเยอะกว่าผู้ชายซึ่งหาเสื้อผ้าผู้ชายก็ มีแต่เขาเรียกอะไรอะแบด นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าผู้ชายนะแต่ว่าพิวก็ไม่เคยซื้อโซนนี้เลยพิวจะไปซื้อผู้หญิงหวานๆก็คือตอนนี้เราเดินอยู่ที่โซนของทางเสื้อผ้า accessory บลาบลานะคะแล้วก็มันก็จะมีโซนทางโซนด้านอาหารเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่นี่ก็จะมีเสื้อผ้ามือสองมือสาม มือหนึ่งนะคะแล้วก็รองเท้ามือหนึ่งมือสองมือสามคือมีเยอะมากแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะตามสบาย คือเดือนนี้พิวได้มาครั้งแรก ของเดือนโอเคทุกคนดู คือมันเยอะมากทุกคนมันเยอะมาก โอเคเราก็จะไปเดินไปที่โซนเสื้อผ้าทางนู้นอีกนะคะ แล้วคือ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเลาะดูเสื้อผ้าอยู่นะคะทุกคน เราจะหาตัวที่ถูกใจเราที่สุด แล้วทุกคนหรือว่าจะเป็นพวกโซนน้ำหอมมันก็จะมีแบบประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีหลายร้านแต่เขาจะกระจายจุดอยู่เนาะใครที่ชอบโซนน้ำหอมก็มาทางนี้ได้เลยส่วนพิวไม่อะ ทุกคนตอนนี้มันก็ใกล้ตรุษจีนแล้วอีกไม่กี่วันแล้วก็จะเป็นวันเกิดพิวด้วยซึ่งพิวก็จะเกิดตรงกับวันตรุษจีนนั่นเองทุกคนดูมันเป็นสีแดงอร่ามสวยมาก ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ร้านเคสแต่ว่าเราอะอยากได้อันนี้มานานแล้วซึ่งเราหามานานเราจะซื้ออันนึงนะคะทุกคน อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้20ค่ะ ทุกคนเราเลือกอันนี้เพราะว่าเราชอบสีชมพู ตอนนี้นะคะเราก็ <laughs> เอาใหม่ ตอนนี้เราก็เดินที่โซนของเสื้อผ้าอีกนะคะคือทุกคนเสื้อผ้าเซลล์เยอะมาก ทุกคนเสื้อผ้าน่ารักเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ใจก็ไปที่ของกินแล้วหิวแล้ว ทุกคนหรือว่าใครที่ชอบโซนสติกเกอร์นะคะ นี่เลยแต่ว่าเราจะติดใจอันนี้ค่ะทุกคน Anatomy ค่ะเป็นสิ่งที่เราเรียนมาแล้วถามว่าจำได้ไหม <laughs> ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงโซนอาหารแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นเลยค่ะ ก็เราก็จะเดินโซนเสื้อผ้าให้เสร็จก่อนค่อยจะไปดูโซนอาหารนะคะไปกันเลย ตอนนี้เราก็เดินได้ล็อกที่3แล้วนะคะทุกคน ยังค่ะเรายังไม่เหนื่อย ว่าคนมันจะแออัดเป็นช่วงๆนะคะทุกคน
เลื่อนรถของท่านด้วยค่ะรถของเจ้าของรถโตโยต้ายาริสสีดำไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ
อันนี้จะเป็นโซนรองเท้า มือ1 2 3 เยอะมาก
กรุณาไปเลื่อนรถของท่านด้วยค่ะรถของท่านจอดขวาง
มีทุกยี่ห้อค่ะทุกคน
ท่านใดลืมกุญแจที่รถนะคะติดต่อรับกุญแจรถจักรยานยนต์
ใครที่สนใจรองเท้าสวยๆราคาที่โอเคนะคะ
สาธิตค่ะ
ก็
ท่านเจ้าของยาริส
ที่นี่ได้เลยนะคะทุกคนตลาดหอการค่ะเท้ามือหนึ่งแล้วก็น่ารักมาก
สีดำ บริการเจลล้างมือทุกจุดนะคะ
ดูมันสามารถตกแต่งรองเท้าได้เนี่ยแบบนั้นทุกคน
รวมไปถึงร้านค้า มีตั้งบริการตรงไหนแวะใช้เลยนะคะ
คือมันน่ารักแต่ถามว่าพิวเคยใส่ไหม พิวเคยใส่ตอนสมัยเด็กๆแต่ว่า
สำหรับเปิดท้ายในรอบนี้วันนี้ก็เป็นวันที่
เสียงดังนะคะทุกคนแต่ว่า
2 นะคะ คือวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม
อันนี้ก็จะเป็นนา ตาคือสวยมากทางก็จะเป็นกระเป๋านะคะทุกคน ตอนนี้คือตรงนี้คือจะเป็นโซนอาหาร ก็ จะพูดว่ายังไงล่ะ มันก็มีเกือบทุกอย่างที่เราอยากกินนะคะ ปลาหมึกขนมบลาบลา อาหารกินเล่นขบเคี้ยวมีหมดทุกอย่าง ชาบูโอ้ยชาบูไม่มีหมูกระเอ้ยหมูกระทะหมูกระทะถ้วยเล็กมี ทุกคนอันนี้จะเป็นบล็อก ไม่ใช่บล็อก มันคือ โซนหรือแถวที่5ค่ะ โซนเสื้อผ้านั่นเอง เรารู้สึกว่าเราเริ่มเหนื่อยแล้ว เพราะว่าเราใส่แมส <gasps> หายใจไม่ออก ทุกคนมีชาแนลด้วย ทุกคนตอนนี้เราก็จะขอจบคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าเราหิวมากเดี๋ยวเราขอไปซื้อของกินกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ